นี่คือฮุกแบบเข้มข้นและชวนให้คนดูติดจนจบพร้อม call to action ในจังหวะที่ความลับเริ่มเปิดออก ถ้าประวัติศาสตร์ที่คุณรู้ไม่ใช่ความจริงล่ะ ถ้ามีบทหนึ่งของสยามที่ถูกลบไปจากทุกหน้าหนังสือเพราะมันอันตรายเกินกว่าจะให้ใครได้รู้ คืนนี้ผมจะพาคุณไปยังหมู่บ้านเล็กริมแม่น้ำแม่กลอง ที่มีสมุดปกหนังสีดำซ่อนอยู่สมุดต้องห้ามที่คนเปิดแล้วไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิม และในสมุดนั้นมีเรื่องราวของเจ้าหญิงที่ไม่เคยมีอยู่ในประวัติศาสตร์ไทย แต่บอกไว้ก่อนถ้าคุณได้ยินเสียงระฆังวัดร้างในคืนฝนตก คุณอาจไม่เหลือโอกาสหนี และถ้าคุณอยากฟังความลับนี้จนถึงตอนสุดท้าย อย่าลืมกดติดตามช่องและคอมเมนต์บอกผมด้วยว่า คุณกล้าฟังต่อหรือจะปิดคลิปนี้ตั้งแต่ตอนนี้ ถ้าต้องการผมสามารถทำให้ฮุกนี้สอดรับกับจุดเริ่มต้นของเรื่องที่ผมเขียนให้ก่อนหน้านี้ได้แบบเนียนร้อยเข้ากับเนื้อเรื่องทันทีโดยไม่รู้สึกว่ามันเป็นการโฆษณาแยกออกมา ค่ำคืนนั้น สายฝนโปรยลงมาบนถนนสายแคบในหมู่บ้านเล็กๆริมแม่น้ำแม่กลอง เสียงฝนกระทบหลังคาสังกะสีดังก้องราวกับหัวใจของใครบางคนกำลังเต้นแรง ชายชรานั่งอยู่หน้าบ้านไม้เก่า ในมือของเขามีสมุดปกหนังสีดำเก่าแก่ ลายทองบนปกเลือนรางจนแทบอ่านไม่ออก อย่าเปิดมัน เสียงแหบพร่าของชายชราดังขึ้น แต่ดวงตาของเด็กหนุ่มที่นั่งฝั่งตรงข้ามกลับเต็มไปด้วยความอยากรู้ สายฟ้าแลบสว่างวาบเผยให้เห็นสัญลักษณ์ประหลาดบนปกสมุด สัญลักษณ์ที่ไม่ใช่ภาษาไทย แต่ดูคล้ายอักษรโบราณจากอีกโลกหนึ่ง เด็กหนุ่มชื่อก้อง เขาเพิ่งกลับจากกรุงเทพหลังจากเรียนมหาวิทยาลัย การกลับมาครั้งนี้เพื่อดูแลแม่ที่ป่วยหนัก แต่คืนแรกที่กลับมาเขากลับถูกดึงเข้าสู่วังวนของความลับเก่าแก่ ที่ไม่มีใครในหมู่บ้านกล้าเอ่ยถึง นี่คือบันทึกต้องห้ามของประวัติศาสตร์สยาม ชายชราพูดเบาๆ น้ำเสียงสั่นราวกับกลัวว่าผนังไม้จะได้ยิน ก้องขมวดคิ้ว ทำไมถึงห้าม ชายชรามองออกไปยังความมืดหลังบ้าน ไกลออกไปมีเพียงแสงไฟจากวัดร้างบนเนินเขา เพราะมันเคยทำให้คนทั้งหมู่บ้านหายไปทั้งเป็น ลมแรงพัดผ่าน สมุดเก่าในมือของชายชราสั่นไหว หน้ากระดาษเปิดออกเล็กน้อย เผยให้เห็นภาพวาดสีหม่นของหญิงสาวในชุดไทยโบราณ ใบหน้าสวยสง่าแต่ดวงตานั้นเหมือนมีชีวิต เหมือนกำลังจ้องตอบมาจากกระดาษ ก้องรู้สึกขนลุกซู่ เขาพยายามละสายตาแต่กลับยิ่งถูกดึงดูด เธอคือใคร เขาพึมพำ ชายชรากัดริมฝีปาก เธอคือเจ้าหญิงที่ไม่เคยมีอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ ไม่มีอยู่หมายความว่าไง เสียงฝนหนักขึ้นราวกับท้องฟ้ากำลังปิดกั้นไม่ให้ใครได้ยินคำตอบ ชายชราปิดสมุดลงอย่างแรง เพราะถ้าใครได้รู้ความจริงเขาจะไม่มีวันได้กลับมา แต่ยิ่งถูกห้าม ยิ่งทำให้ความอยากรู้ของก้องพุ่งสูงขึ้น เขาจำได้ว่าคืนที่แม่เริ่มป่วยหนัก เธอพึมพำชื่อใครบางคนชื่อที่เขาไม่เคยได้ยิน และชื่อนั้นเหมือนกับชื่อที่เขาเห็นจารึกอยู่ใต้ภาพหญิงสาวในสมุดเล่มนั้น เขากลับมองไปทางวัดร้างอีกครั้ง เสียงระฆังเบาๆดังขึ้นทั้งที่ไม่มีใครอยู่ที่นั่น สายตาของก้องเริ่มเปลี่ยน เขารู้ว่าคืนนี้เขาจะต้องไปที่วัดนั้น ฝนยังคงตกหนัก ถนนลูกรังที่นำไปสู่วัดร้างเต็มไปด้วยโคลน แต่ก้องไม่ลังเล ในมือของเขามีเพียงตะเกียงน้ำมันเก่า แสงไฟสั่นไหวในลมเหมือนหัวใจที่เต้นแรงของเขาเอง สองข้างทางเต็มไปด้วยต้นตาลสูง เสียงใบไหวกระทบกันดังกรอบแกรบ เหมือนเสียงกระซิบจากคนที่ไม่มีตัวตน ทุกก้าวที่เดินเข้าใกล้วัดราวกับอากาศยิ่งเย็นลง เย็นจนเหมือนถูกดึงออกจากโลกแห่งความจริง เมื่อมาถึงเชิงบันไดหิน ก้องหยุด บันไดนั้นเก่าแก่จนบางขั้นแตกร้าว แต่สิ่งที่ทำให้เขาหยุดไม่ใช่ความเก่า มันคือเงาร่างของผู้หญิงในชุดไทยโบราณ ที่ยืนอยู่บนสุดของบันได เธอหันหลังให้แต่ผมยาวดำขลับเปียกชุ่มไปด้วยน้ำฝน แสงตะเกียงสะท้อนให้เห็นผ้าซิ่นที่ปักลายประหลาด เป็นลายเดียวกับสัญลักษณ์บนปกสมุดต้องห้าม คุณคือ ก้องเอ่ยเสียงสั่น ร่างนั้นค่อยๆหันมา ดวงตาคู่นั้นคือดวงตาเดียวกับในภาพวาดในสมุด แต่ไม่ใช่แค่ภาพ มันมีชีวิตมีประกายมีความโกรธแฝงอยู่ เธอก้าวลงมาทีละขั้น ฝีเท้าเบาแต่กลับดังชัดเจนในใจของก้อง จนหัวใจเขาแทบหยุดเต้น เจ้ามาที่นี่เพราะตาหาความจริง น้ำเสียงของเธอหวานแต่เต็มไปด้วยบางสิ่งที่เย็นเยียบ ความจริงนั้นไม่ได้ถูกเขียนไว้ในประวัติศาสตร์ สายลมพัดแรง ฝนซัดเข้าหน้า แต่ก้องไม่ละสายตา ผมต้องรู้เกี่ยวกับคุณ เธอยิ้มบางๆแต่ดวงตาไม่ยิ้มตาม งั้นจงเตรียมใจ เพราะเรื่องราวของเธอเริ่มต้นจากการทรยศ ที่เกิดขึ้นในคืนที่ฝนตกเหมือนคืนนี้ทุกประการ ทันใดนั้นแสงตะเกียงดับวูบ รอบตัวมืดสนิท เสียงฝีเท้าของเธอใกล้เข้ามา และเสียงกระซิบก็ดังขึ้นข้างหูของก้อง เลือดของข้ายังคงอยู่ในหมู่บ้านนี้ เสียงกระซิบเย็นเยียบลอดผ่านความมืด ก้องรู้สึกขนลุกจนถึงกระดูก ก่อนที่มือเย็นชืดของเธอจะแตะต้นแขนเขาเบาๆ สัมผัสนั้นเหมือนดึงเขาออกจากปัจจุบัน ทุกสิ่งรอบตัวเริ่มหมุนช้า ภาพหมู่บ้านในความมืดค่อยๆเลือนหาย แทนที่ด้วยฉากของอดีตกว่าร้อยปี เขาเห็นตลาดน้ำโบราณ เรือพายเรียงรายเสียงพ่อค้าแม่ค้าร้องขายของ กลิ่นดอกจำปีลอยมากับลม และตรงกลางฝั่งแม่น้ำเขาเห็นเธอ สวมเครื่องประดับทองอร่ามเดินอยู่ท่ามกลางทหารในเครื่องแต่งกายสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ทุกคนโค้งศีรษะให้เธอ เธอคือเจ้าหญิงแต่แววตาเธอเต็มไปด้วยความกังวล ภาพตัดวูบ ก้องยืนอยู่ในห้องโถงใหญ่ของวังไม้สัก ฝนยังตกด้านนอก เสียงดนตรีไทยบรรเลงเบาๆแต่ท่วงทำนองเศร้าลึก เธอนั่งอยู่บนบัลลังก์เล็กมือกำสร้อยคอที่มีจี้รูปสัญลักษณ์เดียวกับปกสมุดต้องห้าม มีชายในชุดขุนนางยืนอยู่ตรงหน้า น้ำเสียงของเขาหนักแน่นแต่แฝงด้วยความเยาะเย้ย หากพระองค์ไม่ยอมพรุ่งนี้ประวัติศาสตร์จะลบชื่อพระองค์ออกไปตลอดกาล เธอไม่ตอบเพียงกำสร้อยคอแน่นขึ้น แววตาเริ่มมีน้ำตา แล้วก้องก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเร่งรีบจากทางเดินด้านหลัง เสียงนั้นใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็ว ประตูไม้สักบานใหญ่ถูกผลักเปิดอย่างแรง เสียงดังสะท้อนก้องไปทั่วโถง ทหารสองนายลากชายหนุ่มร่างสูงในชุดผ้าไหมเปียกฝนเข้ามา ผมเขายุ่งเหยิงใบหน้ามีรอยฟกช้ำแต่ดวงตาเต็มไปด้วยความดื้อดึง เมื่อเขาเห็นเจ้าหญิงเขาพยายามดิ้นหนีมือทหาร ปล่อยข้า ข้าต้องพาองค์หญิงหนีคืนนี้ เสียงขุนนางหัวเราะในลำคอ หนี ไม่มีใครหนีจากประวัติศาสตร์ที่ข้ากำหนดได้ เขาก้าวไปข้างหน้าชี้นิ้วไปที่ชายหนุ่ม และเจ้าจะเป็นคนแรกที่ถูกลบทั้งชื่อและตัวตน เจ้าหญิงลุกขึ้นทันที เสียงกำไลข้อเท้ากระทบกันเบาๆในความเงียบ หากเขาถูกลบข้าก็จะไปด้วย น้ำเสียงเด็ดเดี่ยวของเธอทำให้ทุกคนชะงัก ขุนนางมองเธอนิ่ง แล้วหันไปสั่งทหาร พาไปที่หอคุมก่อนเที่ยงคืน ทันทีที่ทหารลากชายหนุ่มผ่านหน้าเจ้าหญิง ดวงตาของทั้งคู่สบกันเพียงเสี้ยววินาที แต่ก้องที่ยืนมองเหตุการณ์อยู่นั้นกลับรู้สึกได้ถึงบางสิ่ง เป็นความรู้สึกที่แปลกประหลาดเหมือนสายใยบางอย่างเชื่อมเขาเข้ากับชายหนุ่มคนนั้น ภาพรอบตัวเริ่มสั่นไหวอีกครั้ง เสียงฝนกลับมาดังชัดขึ้น ก้องพบว่าตัวเองยืนอยู่ที่เชิงบันไดวัดร้าง และร่างหญิงสาวในชุดไทยโบราณยังอยู่ตรงหน้า แต่คราวนี้ใบหน้าเธอมีรอยน้ำตา เจ้าเห็นแล้วใช่หรือไม่ว่าพวกเขาทำอะไรกับข้า เธอเอื้อมมือมาหาก้อง และเจ้าคือคนเดียวที่มีเลือดพอจะเปลี่ยนมันได้ ก้องถอยหลังหนึ่งก้าว หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกจากอก คำว่าเลือดของเธอยังคงก้องอยู่ในหู หมายความว่ายังไงเลือดของผมเกี่ยวอะไรกับคุณ เสียงฝนซัดแรงขึ้นเหมือนจะกลบทุกเสียงรอบตัว เธอค่อยๆเดินลงบันได ผ้าซิ่นที่เปียกแนบไปกับเรือนร่าง ลวดลายสัญลักษณ์โบราณส่องแสงสลัวสลัวราวกับมีชีวิต พระเจ้าคือทายาทสายตรงของคนที่ครั้งหนึ่งเคยสาบานต่อข้าว่าจะปกป้องข้าจากการถูกลบออกจากแผ่นดินนี้ ก้องส่ายหน้า ไม่ผมไม่รู้จักเรื่องพวกนี้เลย เธอยื่นมือมาจับข้อมือเขา สัมผัสนั้นหนาวเย็นจนเขาสะดุ้ง แต่ภาพในหัวก็พรั่งพรูขึ้นมาเอง ภาพชายหนุ่มในชุดผ้าไหมที่เขาเห็นเมื่อครู่ ภาพเขากับเจ้าหญิงยืนหลบฝนใต้ศาลาไม้ และคำสัญญาที่เปล่งออกมาชัดเจนราวกับเป็นเสียงของเขาเอง ตราบใดที่ข้ายังหายใจจะไม่มีใครลบพระองค์ได้ ก้องหายใจติดขัด เขาเริ่มไม่แน่ใจว่าตัวตนในปัจจุบันของเขา กำลังจางหายหรือเพิ่งถูกปลุกให้ตื่นขึ้น เธอกระซิบใกล้หู หากเจ้าอยากรู้ทุกอย่างเจ้าต้องเปิดสมุดนั้นในคืนเพ็ญหน้า และเจ้าต้องอยู่ในวัดนี้เพียงลำพัง ทันใดนั้นฟ้าแลบสว่างจ้า ก้องหันหน้าหนีจากแสง และเมื่อเขาหันกลับมาเธอก็หายไป เหลือเพียงเสียงระฆังวัดดังแว่วจากโถงร้าง แม้ไม่มีใครอยู่ที่นั่นเลย ก้องชะงัก หัวใจเต้นกระหน่ำราวกับกลองรบ สายตาของชายในชุดผ้าไหมสีดำเย็นเยียบจนทำให้รู้สึกเหมือนถูกตรึงอยู่กับที่ คุณเป็นใคร ก้องถามเสียงสั่นแผ่ว ชายคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้อีกนิด กลิ่นกำยานโบราณคลุ้งออกมาจากร่างเขา ข้าคือผู้เฝ้าสมุดนี้ตั้งแต่คืนที่เจ้าหญิงถูกลบชื่อ น้ำเสียงชัดถ้อยแต่เต็มไปด้วยแรงกดดันที่มองไม่เห็น เขาวางสมุดลงบนกล่องไม้สักตรงหน้า เลือดของเจ้าทำให้สมุดเปิดได้ แต่เวลายังไม่มาถึง ก้องกำมือแน่น ภาพเจ้าหญิงน้ำตาและเสียงกระซิบเมื่อครู่ยังคงวนอยู่ในหัว แล้วถ้าผมไม่รอถ้าผมต้องการรู้ตอนนี้ รอยยิ้มบางเฉียบผุดขึ้นที่มุมปากชายผ้าไหมดำ เจ้าก็จะได้รู้ แต่ต้องแลกด้วยบางสิ่งที่เจ้าจะไม่มีวันได้คืน เสียงฟ้าผ่าดังสนั่น หน้าต่างไม้ฉลุสั่นสะเทือน เปลวไฟจากตะเกียงเก่าลุกโชนขึ้นเองอย่างไม่มีเหตุผล เงาของชายผ้าไหมดำทอดยาวบนผนังโถง แต่เงานั้นไม่ได้มีเพียงร่างเดียว เงาอีกเงาหนึ่งดูเหมือนร่างของหญิงในชุดไทยโบราณ ยืนอยู่เคียงข้างเขา ก้องยืนอยู่ท่ามกลางความเงียบ มีเพียงเสียงฝนโปรยลงบนหลังคากระเบื้องเก่า และเสียงระฆังที่ดังไม่หยุดราวกับมือที่มองไม่เห็นกำลังแกว่งอยู่ เขาก้าวขึ้นบันไดช้าๆ แต่ละขั้นเหมือนแบกน้ำหนักของอดีตที่ถาโถมเข้ามา เมื่อถึงโถงใหญ่กลิ่นธูปเก่าและฝุ่นผสมกันจนขมคอ เงาสลัวจากช่องหน้าต่างไม้ฉลุทำให้ทุกอย่างเหมือนภาพฝัน หรืออาจจะเป็นภาพในความทรงจำของใครบางคนที่ฝังอยู่ในตัวเขา ตรงกลางโถง มีกล่องไม้สักเก่าตั้งอยู่บนแท่นหินแตก ฝาไม้ถูกแกะสลักด้วยลวดลายเดียวกับปกสมุดต้องห้าม ก้องรู้สึกได้ทันทีว่ามันไม่ใช่แค่กล่องธรรมดา ราวกับมันกำลังมองเขากลับมา มือเขาเอื้อมไปช้าๆแต่ก่อนที่จะสัมผัส เสียงฝีเท้าหนักก็ดังขึ้นจากมุมมืดของโถง เสียงนั้นชัดเจนเกินกว่าจะเป็นเพียงเสียงลม เจ้ามาที่นี่เร็วเกินไป เสียงทุ้มต่ำดังขึ้น ร่างสูงในชุดผ้าไหมสีดำก้าวออกจากเงามืด ดวงตาแหลมคมจ้องเขาไม่กระพริบ ในมือของชายคนนั้นคือสมุดปกหนังสีดำเล่มเดียวกับที่ชายชราเคยถือ ถ้าเจ้าเปิดมันในเวลาที่ไม่ถูกต้อง ประวัติศาสตร์จะกลืนเจ้าก่อนที่เจ้าจะได้ลมหายใจถัดไป ก้องกลืนน้ำลายช้าๆหัวใจเขาแทบหยุดเต้นเมื่อเห็นเงาของหญิงสาวในชุดไทยโบราณปรากฏเคียงข้างชายผ้าไหมดำ ทั้งที่ในโถงนี้ไม่มีใครนอกจากเขาสองคน นั่นเธอใช่ไหมก้องพึมพำ เงานั้นค่อยๆเงยหน้าขึ้น แม้ไม่มีใบหน้าให้เห็นแต่ก้องกลับรู้สึกถึงดวงตาที่กำลังจ้องทะลุเข้ามาในจิตใจ ชายผ้าไหมดำเอื้อมมือแตะกล่องไม้สัก เสียงไม้เสียดสีกันดังแผ่วเหมือนเสียงหายใจของใครสักคน นางยังอยู่ที่นี่เขาพูดเบาๆแต่หนักแน่น และนางกำลังรอเจ้าตัดสินใจ ก้องรู้สึกว่าพื้นใต้เท้าเริ่มสั่น ราวกับโถงวัดทั้งหลังมีหัวใจของมันเอง ตะเกียงเก่าโคลงไปมาเงาของหญิงสาวขยับช้าๆราวกับกำลังก้าวออกมาจากผนัง ชายผ้าไหมดำจ้องก้องนิ่ง ถ้าเจ้าต้องการเปิดมันเดี๋ยวนี้จงรู้ไว้ว่าทุกสิ่งในชีวิตเจ้าจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ก้องมองกล่องตรงหน้า เสียงหัวใจเขาดังก้องในหู ในขณะที่เงาหญิงสาวนั้น เริ่มยื่นมือที่ซีดเย็นออกมาทางเขา เหมือนกำลังเชื้อเชิญให้ก้าวเข้ามาใกล้ มือของเธอหยุดเพียงคืบจากปลายนิ้วของก้อง ความเย็นแผ่ซ่านผ่านอากาศราวกับน้ำแข็งกำลังล้อมรอบตัว ลมหายใจของเขากลายเป็นไอสีขาวในความมืดสลัวของโถง จับมือข้าแล้วเจ้าจะเห็นทุกอย่าง เสียงของเธอนุ่มลึกแต่แฝงด้วยแรงดึงดูดที่ก้องไม่อาจต้าน ชายผ้าไหมดำยืนนิ่งไม่ห้ามและไม่ขยับ เพียงมองด้วยสายตาที่เหมือนรู้ว่าทุกอย่างได้ถูกกำหนดแล้ว ก้องยื่นมือออกไปช้าๆทันทีที่ปลายนิ้วแตะผิวเย็นนั้น โถงวัดร้างก็สลายไปต่อหน้าตา แทนที่ด้วยภาพวังหลวงกลางกรุงในคืนฝนตก เสียงดนตรีไทยดังไกลๆเคล้ากับเสียงฟ้าผ่า เขาเห็นเจ้าหญิงยืนอยู่ริมระเบียง ผมดำยาวสยายไปกับลม ในมือของเธอมีสมุดปกหนังสีดำเล่มเดียวกัน แต่มันใหม่เอี่ยมและปกนั้นเปล่งแสงราวกับมีชีวิต คืนนี้คือคืนที่ทุกอย่างเริ่มต้น เธอหันมามองเขา แววตานั้นเต็มไปด้วยทั้งรักและความสิ้นหวัง และเจ้าคือคนที่อยู่ตรงนี้ตั้งแต่ครั้งแรก ก้องก้าวเข้าไปใกล้ แต่ก่อนที่เขาจะเอ่ยคำถาม เสียงประตูไม้บานใหญ่ก็ถูกกระแทกเปิดอย่างแรง น้ำฝนสาดเข้ามาในโถงวัง และร่างในชุดขุนนางที่เขาเคยเห็น ก็ก้าวเข้ามาพร้อมทหารถือดาบล้อมรอบ ดวงตาของขุนนางคนนั้นวาวโรจน์ ราวกับเปลวไฟที่ซ่อนอยู่ใต้รอยยิ้มเย้ยหยัน ในที่สุดข้าก็พบที่ซ่อนของพระองค์ เสียงของเขาดังก้องในโถงวัง ทหารทุกนายก้าวประชิดอย่างพร้อมเพรียง เจ้าหญิงก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว แต่ไม่ปล่อยมือก้อง อย่าเชื่อเขาเขาไม่ต้องการเพียงลบข้าออกจากประวัติศาสตร์ เขาต้องการทำให้ความจริงหายไปตลอดกาล ก้องหันมองเธอดวงตาเต็มไปด้วยคำถาม ความจริงอะไรทำไมถึงสำคัญนัก แต่เจ้าหญิงไม่ตอบ เธอเพียงดึงเขาไปทางผนังด้านหนึ่ง ซึ่งดูเหมือนเป็นเพียงผนังไม้ธรรมดา ทว่าทันทีที่เธอแตะลงบนลายสลัก ผนังก็สั่นและเปิดออกเป็นทางลับแคบๆแสงไฟสลัวลอดออกมาพร้อมกลิ่นสมุนไพรและน้ำมันตะไคร้โบราณ เสียงฝีเท้าทหารเร่งเร้ามาจากด้านหลัง ขุนนางตะโกนสั่ง จับพวกเขาอย่าให้หนีไปได้ เจ้าหญิงผลักก้องเข้าไปในทางลับ เข้าไปและอย่าหันกลับมาไม่ว่าเจ้าจะได้ยินอะไร น้ำเสียงเธอสั่นแต่ดวงตาเด็ดเดี่ยว ก้องลังเลเพียงชั่ววินาที ก่อนที่เสียงดาบกระทบกันและเสียงร้องสั่งจะดังลั่นใกล้เข้ามา เขาก้าวเข้าไปในความมืดของทางลับ แสงไฟจากโถงวังค่อยๆหายไปด้านหลัง เหลือเพียงเสียงหัวใจตัวเองและเสียงฝีเท้าเบาๆที่เดินตามเขามาในเงามืด เสียงฝีเท้าในความมืดค่อยๆชัดขึ้น ก้องหยุดหายใจ ลมหายใจเย็นเยียบของใครบางคนอยู่ไม่ไกลจากต้นคอ เขาหันกลับช้าๆแต่พบเพียงเงาร่างของเจ้าหญิงยืนอยู่ในแสงตะเกียงสลัวที่ลอยขึ้นมาเองอย่างไม่มีที่มา เธอมองเขาเงียบๆก่อนจะเอื้อมยื่นสมุดปกหนังสีดำให้ นี่คือความจริงที่พวกเขาไม่อยากให้เจ้ารู้ ก้องรับสมุดมา มือสั่นระริกเมื่อสัมผัสถึงพลังบางอย่างที่แผ่ซ่านออกจากปกหนัง เขาเปิดมันช้าๆแต่ละหน้ามีทั้งตัวอักษรโบราณและภาพวาดที่เหมือนกำลังเคลื่อนไหวได้จริง และในหน้าสุดท้ายเขาเห็นภาพของตัวเอง ยืนอยู่เคียงข้างเจ้าหญิงในคืนฝนตกเหมือนกับตอนนี้ไม่มีผิด พระเจ้าคือคนเดิมที่กลับมา เสียงของเธอแผ่วลง คราวนี้เจ้ามีโอกาสเลือก ก้องเงยหน้ามองเธอ แววตาเธอเต็มไปด้วยทั้งหวังและความกลัว เสียงฝนภายนอกดังขึ้นราวกับเร่งเร้าให้ตัดสินใจ เขาหลับตาสูดลมหายใจลึก นิ้วสัมผัสบนสัญลักษณ์ทองตรงปก และในเสี้ยววินาทีนั้น แสงสว่างก็พุ่งทะลุออกมาจากสมุด กลืนกินทั้งโถงลับทางเดินและความมืดรอบตัว เมื่อก้องลืมตาอีกครั้ง เขายืนอยู่บนระเบียงวังที่ท้องฟ้าเปิดโล่ง ฝนหยุดตกและแสงแดดยามเช้าสาดเข้ามาแทนที่ ข้างกายไม่มีเจ้าหญิงอีกแล้ว เหลือเพียงสมุดปกหนังเก่าในมือ ซึ่งบัดนี้ว่างเปล่าไม่มีตัวอักษรหรือภาพใดเหลืออยู่ ลมพัดกลิ่นดอกจำปีเข้ามา ก้องรู้สึกถึงความเงียบสงบ แต่ลึกในใจเขารู้ว่าการเลือกครั้งนี้ ได้เปลี่ยนประวัติศาสตร์ไปตลอดกาล